ขั้นตอนการตรวจหา Antigen ในน้ำลาย อันดับแรกล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาด นำชุดทดสอบและอุปกรณ์ที่ใช้มาเตรียมไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนการทดสอบ นำตลับทดสอบออกจากถุงบรรจุ วางลงบนโต๊ะ ใช้ถ้วยกระดาษแบบใช้แล้วทิ้ง เก็บตัวอย่างน้ำลาย ไอลึกๆ ออกเสียงคลอกออกจากลำคอเพื่อให้น้ำลายออกจากส่วนลึกของลำคอ เมื่อน้ำลายออกมาอยู่ในปากแล้ว ให้บ้วนลงกระดาษ เปิดฝาหลอดสกัด วางหลอดสกัดไว้บนฐานตั้งอุปกรณ์ หยดน้ำยาสกัดทั้งหมดลงในหลอดสกัด ใช้หลอดดูดของเหลวดูดตัวอย่างน้ำลายในถ้วยกระดาษ แล้วบีบใส่ในหลอดสกัด ปิดฝาหลอดสกัดและเขย่าให้เข้ากัน ใช้หลอดดูดแล้วหยดตัวอย่างในหลอดสกัดจำนวน 3 หยดลงไปที่ช่องรับของเหลวบนตลับทดสอบในลักษณะตั้งฉากกับตลับทดสอบ โดยระวังอย่าให้เกิดฟอง อ่านผลทดสอบภายใน 10-15 นาที วิธีอ่านค่าผลตรวจ หากที่ตัวอักษร C และ T มีเส้นสีขึ้น 2 ขีด แปลว่าผลตรวจเป็นบวก คือพบเชื้อ หากที่ตัวอักษร C มีสีขึ้นขีดเดียว แปลว่าผลตรวจเป็นลบ ไม่ติดเชื้อ หากไม่มีสีขึ้นทั้งที่ตัวอักษร C และ T หรือมีสีแค่ที่ตัวอักษร T แปลว่าไม่สามารถแปลผลได้ เมื่อเราทิ้งขยะเสร็จแล้ว ควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ